เออ
มีจุดสีแดงในกล่อง
เสียงจะเข้าไหมนี่ มีเสียง
เข้าสิ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะพามา แกะกล่องบอนสีกันนะคะ เพิ่งสั่งมาจากปราจีนบุรี จากสวนบอนน้องซัน ยังไม่ได้แกะเลยค่ะสองต้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกัน หนุมานจองถนนกับ แสงพระธาตุมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน ต้นไม่ใหญ่นะคะ เป็นต้นเบบี ไม่มีตังค์ซื้อต้นใหญ่ เขาซื้อเบบีมาก่อนเรามาค่อยๆมาเลี้ยงเอาค่ะ สะสมค่ะสะสม เดี๋ยวโตสัก5-6 เดือนมีหัวมีอะไร6 7 8 เดือนเห็นเพื่อนๆบอก เราก็ผ่าหัวกันได้เลย ผ่าหัวมาดูตอนนี้ แพ็คมาแบบดีมาก แต่ป้านี่แหละจะทำมันเสีย ก็ใส่กล่องมาคู่กัน สองอัน อันนี้คือ หนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่เบบีนะคะนี่ สั่งมา ราคาก็ จับต้องได้ค่ะ เห็นมาหลายที่หลายสวน ราคาต้นประมาณนี้เป็นพัน ป้าก็ไม่กล้าซื้อไม่มีตังค์ อันนี้เขาขายไม่แพง โอ้อันนี้คือแสงพระธาตุค่ะเพื่อนๆ แสงพระธาตุเบบีค่ะ
ลูกออกมาสิ
เบบีมากเลย แสงพระธาตุสวย
Baby baby
สวยแล้วก็แพง
โอ้ baby จริงด้วย
นะคะ ค่อยๆ เขาคนละกล่องแต่เขาไอ้นี่กันมา เขามัดมาด้วยกัน
ไปเอาคัตเตอร์มาให้แม่หน่อย
เขามัดมาด้วยกันนะ
คัตเตอร์ แม่ไม่ใช่คัตเตอร์
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ฉีกเลย
ประตู
เรียบร้อย เราเอาแสงพระธาตุออกมาก่อน
โอ้ ย
แสงพระธาตุค่ะเพื่อนๆ เบบี3ใบต้นนี้ ป้าได้มาในราคา550รวมส่ง ถูกหรือแพงป้าก็ไม่รู้นะแต่ในความรู้สึกป้าว่ามันถูกอ่ะมันเป็นบอนหายาก เราหาไม่ได้แถวนี้ หนุมานจองถนน อันนี้คือหนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆขึ้นสีแล้วเตรียมจะกัดแล้ว เขาเริ่มกัดสีแล้ว ก็ไม่ได้เล็ก สวยค่ะ อันนี้ราคา450 บาทรวมส่งทั้งหมด2ต้นก็ 1,000 บาท ส่งมาวันเดียวค่ะวันเดียวถึงจากปราจีนบุรี อันนี้น้องเขาเป็นสวนบอนเขา มันเป็นบอนผ่าหัวค่ะเพื่อนๆบอนผ่าหัวเขาขยายพันธุ์ของเขาเองสวน ดูใน YouTube เห็นก็เลยเอาเบอร์แล้วก็โทร ไลน์สั่ง ดีค่ะแพ็คดีดีมาก ขยับเขยื่อนไม่ได้เลยตัดแทบไม่ได้ โอ้ไม่เล็กแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เล็กเลยใหญ่เลย สวยค่ะหนุมานจองถนนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ป้าก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเนาะ ก็หาเอา อันนี้ โตมาสวยมากแต่ป้าไม่มีรูปแล้วป้าก็ใส่รูปในวิดีโอไม่เป็น ป้ายังไม่เก่ง โตมาสวยมากป้ามีรูปอยู่เขาส่งรูปมาให้ป้าดูอยู่แสงพระธาตุแล้วก็จะมีเหมือนกันคล้ายๆกันเลยอีกอย่างหนึ่งคือพรพระธาตุ
ต้องจะ
ของสวนอะไรนะมั่งมี อาจารย์อะไรมั่งมีไม่รู้ละ ป้าก็จำชื่อไม่ได้ นี่นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูค่ะวิธีการส่งการแพ็ค เราได้บอนราคาจับต้องได้แล้วก็ต้นใหญ่สวย เป็นบอนหายากบอนที่เราอยากมีเก็บไว้เดี๋ยวพอโตเราก็ผ่าหัวประมาณ 6-7 เดือน แค่นี้แล้วค่ะเพื่อนๆไม่มีรูปมาโชว์ไม่มีรูปมาให้ดูตอนเล็กตอนโตหนุมานป้าก็ไม่เคยเห็นของจริง
เอายังเอายัง
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นของจริง แค่นี้จ้า